สวัสดีครับทุกท่านครับผม พบกับเลขเด็ดกระแสดังนะครับผมกลับมาพบกันในช่วง ส่งท้ายปีนะครับผมสัปดาห์สุดท้ายของปีนะครับผมแล้วก็สัปดาห์ที่เราจะได้ลุ้นผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดสุดท้ายของปี 2558 อีกด้วยนะครับผม นะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาทักทายทุกท่านนะครับผมด้วยข่าวดีอีกข่าวหนึ่งนะครับนอกจากที่รัฐนะครับผมจะให้สิทธิ์นะครับในการลดหย่อนภาษี 15,000 บาทนะครับในการช็อปช่วยชาตินะครับหรือว่าซื้อของอะไรก็ได้นะครับผมที่ไม่ใช่พวกบุหรี่หรือว่าพวกสุรานะครับหรือว่าพวกน้ำมันต่างๆนะครับผมถ้าเกิดว่าสามารถขอใบกำกับภาษีได้เต็มรูปแบบนะครับก็จะสามารถลดหย่อนภาษีได้สูงสุดถึง 15,000 บาทนะครับ อีกข่าวดีข่าวหนึ่งนะครับก็คือทางธนาคารนะครับที่เป็นสมาชิกของสมาคมธนาคารไทยนะครับก็จะมีอยู่ 16 ธนาคารด้วยกันนะครับที่เราใช้กันก็จะมีอย่างเช่นกรุงเทพกรุงไทยกรุงศรีกสิกรธนาคารทหารไทยไทยพาณิชย์อะไรประมาณนี้นะครับจริงๆมีอยู่ 16 ธนาคารนะครับผมก็ เขาจะเว้นครับค่าธรรมเนียมนะครับในการถอนเงินข้ามเขตนะครับจากธนาคารเดียวกันนะครับผมข้ามธนาคารก็ยังมีค่าธรรมเนียมเหมือนเดิมนะครับผม นะครับนอกจาก ถอนเงินแล้วนะครับยังฝากเงินข้ามเขตนะครับไม่เสีย ค่า service charge ด้วยนะครับผม ก็จะเริ่มนะครับตั้งแต่วันที่ 31 ธันวาคม 2558 นะครับจนถึงวันที่ 3 มกราคม 2559 เวลา 23.00 น.นะครับผมเราก็สามารถที่จะ กดเงินนะครับหรือว่าฝากเงินนะครับหรือว่าถอนเงินนะครับผมได้สะดวกมากขึ้นนะครับผม ก็เป็นข่าวดีนะครับส่งท้ายปีนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมเราก็จะมาพบกันนะครับในชื่อตอนเจาะสูตรคำนวณเลขเด่นล่างนะครับพบกับจระเข้ฟาดหางมังกรเมรัยนะครับผม นะครับก็เป็นข้อมูลนะครับในการติดตามผลนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผม นะครับ สำหรับที่มาที่ไปนะครับผมของการจับคู่ในวันนี้นะครับผม ก็ถ้าใครได้ดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับก็จะมี การคำนวณนะครับที่ให้แนวทางไว้นะครับผมก็เป็นชื่อคลิปเป็น เจาะสูตรโคตรเด่นล่างนะครับผมลองไปย้อนรอยดูได้นะครับผม ก็จะเป็นแนวทางการคำนวณนะครับผมว่ามันมีวิธีการคำนวณยังไงนะครับสูตรนี้นะครับสังเกตดูนะครับว่ามันเข้ามาหลายงวดแล้วนะครับผม ซึ่งในงวดล่าสุดนะครับผมก็มีมือดีนะครับผม ต้องเรียกว่ามือดีนะครับผม เขาจับคู่กันนะครับระหว่างสูตรเด่นล่างสูตรเนี้ยนะครับผมกับ สูตรของมังกรเมรัยนะครับสูตรจระเข้ฟาดหางนะครับผม สูตรนี้นะครับ ให้ออกมาเด่น0นะครับแล้วก็จระเข้ฟาดหางนะครับให้ออกมาเด่น8นะครับ มือดีนะครับจับคู่กันฟึบ0880นะครับผลคืออะไรครับ ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลวันที่17ธันวาคม2558นะครับผม ก็ รางวัลเลขท้าย2ตัวนะครับออกมาเป็น08นะครับโอ้โหมันสามารถเข้าคู่กันได้นะครับเหมือนคู่แท้เลยนะครับผมก็ว่ากันไปนะครับผมโอเคนะครับล้อเล่นครับผม โอเคสูตรนี้ถือว่าเจ๋งนะครับผม ในรอบที่แล้วนะครับที่มีคนจับคู่กันไว้นะครับผม นะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับผมเราจะมาลองจับคู่มันดู บ้างนะครับว่า ในงวดนี้นะครับมันจะเข้าอีกไหมนะครับผมแนวทางการคำนวณนะครับ เราจะคำนวณเลขเด่นนะครับจากสูตรเด่นล่างก่อนนะครับผมโดยเราจะต้องมีเลขตั้งต้นนะครับ ก็คือ69นะครับตัวนี้ เป็นสูตรเลยนะครับผมใช้ตัวนี้เป็นตัวตั้งต้นเสมอนะครับผม ตัวต่อมาครับก็คือ เอา เลขท้าย2ตัวนะครับของรางวัลที่1นะครับผมก็คือ55นะครับ มานะครับมาคำนวณด้วยกันนะครับผม แล้วก็จากนั้นนะครับผม ก็ทำการบวกนะครับในแนวตั้งลงมานะครับก็คือ6บวก5เท่ากับ11เอาแค่หลักหน่วยนะครับผม9บวก5เท่ากับ14ถือแค่หลักหน่วยนะครับผมก็คือ4นะครับผมจากนั้นทำไงต่อครับ1บวก4เท่ากับ5นะครับอยู่ตรงนี้นะครับผมจากนั้นก็ไขว้นะครับผม1บวก5เท่ากับ6นะครับแล้วก็ไขว้อีกทีนะครับผม4บวก5เท่ากับ9นะครับผม จากนั้นทำไงต่อครับ จับมาบวกกันต่อนะครับ9บวก6เท่ากับ15นะครับเรายึดแค่หลักหน่วยนะครับผมก็จะกลายเป็นเลขเด่นล่างประจำวันที่30ธันวาคม2558ไปนะครับผม นี่เป็นเลขเด่นนะครับจากสูตรเด่นล่างนะครับผม ลองดูนะครับผม คราวนี้นะครับผมมาถึงแนวทางการคำนวณในสูตรจระเข้ฟาดหางนะครับเพื่อที่เราจะหาเลขเด่นนะครับผม มันสามารถคำนวณได้ไงนะครับลองย้อนกลับไปดูการคำนวณฉบับเต็มได้นะครับในคลิปก่อนหน้านี้นี่เองนะครับผม มันจะมีการคำนวณอยู่2แนวทางนะครับสำหรับสูตรจระเข้ฟาดหางนะครับ สำหรับ ในครั้งนี้นะครับผมจะนำเสนอแค่แนวทางหนึ่งเท่านั้นนะครับผมอีกแนวทางลองย้อนกลับไปดูได้นะครับผม แนวทางนี้นะครับก็สามารถคำนวณได้นะครับโดย ใช้หลักหมื่นกับหลักพันนะครับของรางวัลที่1นะครับดึงลงมาคือ30ตรงนี้นะครับผม จากนั้นอีกหลักหนึ่งนะครับผม ได้จากการเอาหลักร้อยนะครับของเลข3ตัวครั้งที่2นะครับมาบวกเข้าด้วย2นะครับ ก็คือ2ตัวนี้นะครับบวกเข้า2นะครับกลายเป็น4นะครับผม ตรงนี้กลายเป็น304นะครับ คราวนี้ทำยังไงต่อครับคล่องกันหรือยังครับมังกรเมรัยนะครับผม ก็คือ3บวก0นะครับได้เท่ากับ3เราจะบวกกันเป็นคู่นะครับแล้วก็0บวก4เท่ากับ4นะครับแถวนี้จะได้ออกมาเป็น3 4นะครับผม นะครับ จากนั้นนะครับจับบวกกันอีกรอบหนึ่งนะครับ3บวก4เท่ากับ7นะครับผม ได้เท่ากับ7นะครับบวกไปอีก1 step กลายเป็น8นะครับบวกไปอีก1 step กลายเป็น9นะครับเราจะได้ชุดที่1นะครับไว้เทียบนะครับก็คือ เลข7 8 9ตรงนี้นะครับเก็บไว้ก่อนนะครับผม คราวนี้นะครับเราจะมาหาชุดที่2นะครับ ชุดที่2ได้จากไหนนะครับก็คือได้จากเอา เลขท้ายนะครับ2ตัวของรางวัลที่1นะครับดึงลงมานะครับตรงนี้นะครับ55นะครับผมแล้วก็เอารางวัลเลขท้าย2ตัว08นะครับดึงลงมาไว้ตรงนี้นะครับผมจากนั้นนะครับ ก็ เอาหลักแสนของรางวัลที่1นะครับมาลบออกด้วย1นะครับผมก็คือ9นะครับ9คือหลักแสนนะครับ ลบ1เท่ากับ8นะครับผมนำมาบวก กับ55นำมาบวกกับ5นะครับบวกในแนวตั้งนะครับผม ก็ออกมาได้เท่ากับ13นะครับก็คิดเอาเฉพาะแค่หลักหน่วยนะครับก็คือเลข3นะครับโอเคนะครับ ต่อมาครับ ตรงนี้บ้างนะครับผม เราก็ได้จากนะครับผม นำเลข เราก็ได้จากนะครับผมนำหลักหน่วยนะครับของ เลข3ตัวนะครับครั้งที่1นะครับผม บวกกับหลัก10ของเลข3ตัวครั้งที่2นะครับ ได้เท่าไหร่ก็คือ0บวก9เท่ากับ9นะครับนำมาบวกกับ0นะครับตรงนี้นะครับผม บวกในแนวตั้งลงมานะครับก็คือ0บวก9เท่ากับ9นะครับผม นะครับ จากนั้นนะครับผมก็เอา3ตรงนี้นะครับบวกกับ9เข้าไปได้เท่ากับ12เอาแค่หลักหน่วยนะครับคือ2นะครับผมจากนั้นบวกเพิ่มไปอีก3นะครับสเต็ป3นะครับ2บวก3เท่ากับ5แล้วก็เพิ่มไปอีก3นะครับ5บวก3เท่ากับ8นะครับเพราะฉะนั้นในชุดที่2เราจะได้ชุดตัวเลขคือเลข2เลข5แล้วก็เลข8นะครับ มาไว้เทียบกับชุดที่1นะครับ จากนั้นก็เอาชุดที่1นะครับไปเทียบกับชุดที่2นะครับเลขไหนมันชนกันนะครับก็ใช้เลขนั้นนะครับคือเลข8นะครับ นะครับผม คราวนี้นะครับผมการจะหาเลขเด่นในขั้นตอนต่อไปนะครับก็เข้าใน ส่วนของจระเข้ฟาดหางนะครับ จระเข้ฟาดหางนะครับมันเริ่มต้นจากการตั้งต้น เลขท้าย2ตัวนะครับคือ08นะครับผมแล้วก็ฟาดหางลงมาฟุบนะครับผม เป็นเลขอะไรครับเลข8นะครับตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็ได้จากการชนตัวเลขเมื่อกี้นะครับผม แล้วก็ได้เลข8นะครับผมจากนั้นก็บวกลงมาในแนวตั้งนะครับผม0บวก8ได้เท่ากับ8นะครับ8บวก8ได้เท่ากับ16เอาแค่หลักหน่วยคือ6นะครับได้ออกมาเป็น8 6ในแถวนี้นะครับผม จากนั้นนะครับ นำ8บวกกับ6ได้เท่ากับ14ใช้4นะครับแค่หลักหน่วยนะครับก็จะกลายเป็นเลขเด่นล่างนะครับผมของวันที่30ธันวาคมนะครับ2558ไปนะครับผมนี่นะครับตรงกับมังกรเมรัยเลยนะครับผม นะครับ โอเคนะครับผมคราวนี้นะครับเราก็สามารถที่จะมาสรุปกันได้นะครับผมว่า จากการคำนวณนะครับสูตรคำนวณเลขเด่นล่าง เมื่อกี้นะครับผม เราได้เลขเด่นคือ5นะครับผม ในสูตรเลขเด่นล่างนะครับของจระเข้ฟาดหางนะครับมังกรเมรัยนะครับผมเราได้เลขเด่นคือเลข4นะครับ คราวนี้นะครับ ลองมาติดตามกันดูนะครับว่าในงวดของวันที่30ธันวาเนี่ยครับเลข5กับเลข4จะมาไหมนะครับผม หรือว่าใครมือดีนะครับก็ <laughs> นะครับลองจับคู่กันได้นะครับผมใครมือดีนะครับผมลองจับคู่กันดูได้นะครับเป็นแนวทางหนึ่งในการติดตามนะครับผม สำหรับตอนต่อไปนะครับผม เราจะมาวิเคราะห์นะครับว่า ตอนนี้นะครับเลขหนังสือพิมพ์ของไทยรัฐกับ Daily News ยังไม่ออกมานะครับ แต่ถ้าออกมาเมื่อไหร่นะครับเราจะจับ2ตัวนี้นะครับมาวิเคราะห์กันดูนะครับเพราะว่า เลขหนังสือพิมพ์มันเข้าบ่อยมากๆนะครับผมนี่นะครับ เราจะมาโซโล่กันนะครับผมหมัดต่อหมัดเลยนะครับระหว่างไทยรัฐกับ Daily News นะครับว่าแนวทางการติดตามจะเป็นยังไงนะครับพลาดไม่ได้เด็ดขาดนะครับ เลขคอมเมนต์นะครับผม <laughs> สุดท้ายนะครับผมก็ ฝากติดตามนะครับผมเลขเด็ดกระแสดังด้วยนะครับผมนะครับ ถ้าคลิปนี้น่าสนใจนะครับผมแชร์ไปเพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับผมก็ ใครแชร์เยอะนะครับขอให้ยิ่งรวยนะครับผม แชร์เป็นล้านก็ขอให้รวยเป็นล้านนะครับผม ก็จะเข้าปีใหม่แล้วนะครับผมก็ขอให้ทุกท่านนะครับผม มีความสุขมากๆนะครับผมพักผ่อนให้เต็มที่นะครับแล้วก็อะไรที่มันไม่ดีนะครับในปี 2558 นะครับก็ขอให้มันหายไปกับปีเก่าๆนะครับผมเริ่มปีใหม่นะครับผมในปี 2559 เนี้ยนะครับก็ขอให้เจอแต่สิ่งที่ดีๆนะครับผม แล้วก็ขอให้สุขสมหวังทุกประการนะครับผมรวมทั้ง ในวันที่ 30 ธันวาคมที่จะถึงนี้ด้วย ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับที่ให้ความสนใจนะครับในการติดตามเลขเด็ดกระแสดังนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะครับผม วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ